มื้อนี้อยู่ นครพนมครับลานพญาศรีสัตตนาคราชนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะฮะแลนด์มาร์คที่หลายๆคนมานครพนมจะต้องนึกถึงสถานที่แห่งนี้นะครับวันนี้เรามาทำบุญครับมาบวงสรวงครับบวงสรวงเพื่อขอความสิริมงคลขอความเป็นสิริมงคลนะครับบ่แม่นมาแก้บนนะฮะซึ่งก็แอนอรดีก็หลายครั้งที่มีโอกาสมาแต่ว่าครั้งนี้ผมมาเป็นครั้งแรกนะครับที่มาบวงสรวงปกติก็จะมาแบบไหว้หรือมา สักการะ ธรรมดานะครับ
มื้อนี้ขอบคุณพี่น้องอ่าเราตั้งใจที่จะมาทำบุญนะคะก็
ครับ
ก็ทำบุญเผื่อทุกๆท่านเลยที่ที่ได้รับชมแล้วก็ เมื่อวานเนาะ
ครับ
เริ่มเดินสายทำบุญทำบุญทำบุญมาตลอด นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญก็คือขอให้เรามีสติมีสมาธิในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันสิ่งที่เราสร้างได้ในทุกๆวันก็คือ บุญกุศลนะคะ เพราะว่าเฮากับบ่รู้คือกันว่า สิ ในอนาคตเนี่ยมันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องได้มีโอกาสมาเฮ็ดบุญร่วมกันนี่คือดีที่สุดแล้ว
รถน้องเพชรน้องพลอยอยู่ทั้งหน้านะฮะโดนลุ่มแล้ว เอาลูกมานำนะครับ
ตอนนี้ค่ะรอรอเวลาแล้วก็รอทางด้านท่านผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ก็เป็นทีมงานของพี่ต้นรักนะคะพี่ต้นรักพี่ลิต้านะคะซึ่งซึ่งถือว่าเพิ่นก็รับจัดงานจัด organize ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ที่สำคัญในการมามา ขอพรปู่ในเถื่อนี่คือคือบ่ได้บนบานไว้อย่างแต่แต่ว่าคือตั้งใจที่จะมาถวายปู่เลยก็เอาบายศรีแล้วก็มีของไหว้แล้วก็รวมไปถึงนางรำที่มารำในวันนี้ก็คือพี่ลิต้านะคะก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งอันดับต้นๆของ
อืม
ของนางรำ ถวาย ปู่นะคะซึ่งถือว่าเฮากะได้ให้พี่ลิตาเป็นสื่อผ่านไปหาปู่แล้วก็รวมไปถึงเทพเทวดาที่เพิ่นได้มารับรู้ในมื้อนี้
ซ้ายและฝั่งขวานะคะ
วันนี้มีอะไรขอ ขอความเป็นสิริมงคลนะครับจริงๆแล้วเราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรบ่อยแต่จัดบวงสรวง ได้จังหวะที่ ได้ได้ได้พร้อมด้วยครอบครัวแล้วก็มีน้องเพชรน้องพลอยเข้ามานะฮะแล้วช่วงนี้ก็คือเราทำงานหนักมาสามปีเนี่ยแทบไม่ได้หยุดเลยพอดีช่วงนี้ก็หยุดครับกลับมา นอนที่นครพนมด้วยก็เลยถือโอกาสได้มาทำบุญด้วยครับ
นอนกี่คืนแล้วครับ
สองคืนครับ
อะไรดลใจให้แอนกับบอยมาสู่สายมูครับ อะไรดลใจปู่หรือเปล่า
มันเป็นวิถีนะฮะอย่างเช่นผมเป็นหมอลำเนี่ยถึงถึงจะบอกว่า